นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและคณะนะครับก็เดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรตินะครับโรงพยาบาลชัยพัฒน์ แล้วก็หน่วยปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับณศูนย์ สุขภาพชุมชนเขตเมืองโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับจากนั้นท่านก็เดินทางนะครับมาถึงศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วนะครับโดยมีอสมนะฮะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ให้การต้อนรับ ต่อมานายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็กล่าวรายงานว่าตามที่รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลชัยพัฒน์และหน่วยปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการยกระดับการบริหารจัดการทางการแพทย์ ขยายศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยเฉพาะทางลดการส่งต่อผู้ป่วยโดยดำเนินการทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง แห่ง คือมีการยกระดับคุณภาพบริการ สามสิบหก แห่ง ยกระดับการเข้าถึงบริการของประชาชน โดยการสร้างอาคารศูนย์สุขภาพชุมชน สามสิบหก แห่งทั่วประเทศโดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วได้รับวงเงินสนับสนุนประมาณเกือบ สิบ ล้านบาทภายใต้โครงการยกระดับดูแลสุขภาพชุมชนในการพัฒนาศักยภาพคลินิกหมอครอบครัวนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็กล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลชัยพัฒน์และโรงพยาบาลปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการดำเนินการโครงการนี้รัฐบาลก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีความเป็นสุขของพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ภารกิจท่านนายกที่จังหวัดสระแก้วนะฮะท่านผู้ฟังนะครับ